ตอนนี้เราจะมาสร้างตัวการเคลื่อนที่นะครับ ตัว Control Input นะครับ เราไปที่ Project Setting นะครับ โอเค เราไปหาตัว Input นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มันจะมี Axis Mapping นะครับ แล้วก็มี Action Mapping Axis Mapping นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ค่า Control เข้าไปในนี้นะครับ ในสองส่วนนะครับ อย่างที่แจ้งไปตอนแรกก็คือมี Action กับ Mapping Action เนี่ยเป็นอาจจะเป็น Jump หรือว่ายิงคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ แต่ Axis Mapping เนี่ยคือการเคลื่อนที่เราจะใช้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ หรือแม้กระทั่งจอยบนจอยนะครับ แล้วกด Add เข้าไปนะครับอันนี้ก็ใส่ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็น up นะครับ เจ้าตัว up เนี่ยเราจะใส่เป็น W คีย์บอร์ด W นะครับ แล้วก็ค่า axis ทีนี้เราจะใส่ไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น S เดาไม่ยากนะครับ ก็คือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ แต่ว่าค่า scale จะเป็นลบหนึ่งจะได้เพราะสวนทางกันนะครับ เวลาขึ้น W ก็จะเป็นค่าบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นค่าลบหนึ่งทีนี้เราจะ add mapping เพิ่มตัวนี้นะครับ เป็น right ก็คือการเคลื่อนที่ด้านซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัว mapping ตัวที่หนึ่งตัวนี้นะครับ แน่นอนเราใส่เป็นอะไร ใส่เป็น D นะครับ คีย์บอร์ด D เป็นค่าหนึ่ง แล้วก็ต่อไปก็เดาไม่ยากนะครับ A คีย์บอร์ด A ซึ่งสวนทางกันนะครับ D เป็นขวา A เป็นซ้ายก็เป็นลบหนึ่งขณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับเรากลับไปที่ เค จี Player Controller นะครับ ตัวหลักตัวนี้นะครับ ที่เราใส่ฟังก์ชันตัวนี้ไว้นะครับ เราจะมา get ฟังก์ชันที่เราเขียนนะครับ ก็คือ input up ก็จะมีฟังก์ชันนะครับ เป็น exit event ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เป็นฟังก์ชันดูดีนะครับ มันจะมี up อีกตัวหนึ่งเป็นฟังก์ชันอะไร แต่เราใช้เป็น event ที่เราสร้างขึ้นมาตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาเช็คก่อนเป็นประจำนะครับว่าการ error นะครับ is valid มีอยู่ไหมนะครับ แล้วเราก็จะไป get controller pawn ตัวนี้นะครับ เพื่ออะไร เพื่อเอา controller pawn มานะครับ Add movement input ตัวนี้นะครับ ทีนี้การเคลื่อนที่ movement input เนี่ย เราต้องการให้เคลื่อนที่โดยอ้างอิงผ่านอะไร คือเราก็ต้องใส่ตัวเราอ้างอิงผ่านมุมมองกล้อง ฉะนั้นเนี่ย เราก็จะ get camera manager นะครับ จะมี สอง อันนะครับ camera manager กับ get player camera manager นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะครับ อย่าอาจจะเกิดความผิดพลาดถ้าเรา get player camera manager โดยที่เป็นฟังก์ชัน เราต้อง get ที่เป็น player controller นะครับ ตัวนี้ ที่ตัว player camera manager นะครับ เราก็จะมา get up vector เพราะเรา set screen ไว้นะครับ เรา set screen ไว้ดังนั้นเนี่ยเราต้องการให้การเคลื่อนที่นะครับ ผ่านตัว up vector นะครับ ที่เราได้กำหนดไว้นะครับ เราจะ get up vector เป็นฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ระวัง context sensitive มันจะเป็น transform แล้วอาจจะมีการผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ เราใช้ get up vector ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ขออภัยนะครับ เป็นเป็นฟังก์ชันตัวเมื่อกี้ครับถูกแล้วครับ เพราะไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เราอาจจะ get up vector มันจะมีฟังก์ชัน transformation นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ทีนะครับ เพราะว่ามันมีตัว get up vector หลายฟังก์ชันนะครับ get up vector นะครับ เป็น transformation นะครับ การเคลื่อนที่อันนี้นะครับ ก็จะมีการแปลงตัว formation ตรง up vector นะครับ physical ตัวนี้ แล้วก็ get up vector ตัวนี้ก็จะไปที่ตัว world direction ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะเอา input right เข้ามาใส่นะครับ ใส่ context sensitive ครั้งหนึ่งเป็นฟังก์ชันที่เราสร้างไว้นะครับ เป็น right function ตัวนี้ ทั้งหมดนี้จะ copy เดี๋ยวเราจะมาแก้แค่ up vector เป็น right vector นะครับ ในหัวข้อการเคลื่อนที่ซ้ายขวากดคลิกซ้ายค้างลากครอบทั้งหมดนะครับ กด Ctrl ลากเพิ่มอีกอันพิมพ์ Ctrl D dog นะครับ เพื่อ duplicate ออกมานะครับ แล้วก็ต่อไป is valid check เหมือนกันนะครับ ลักษณะนี้แล้วก็ตัว up vector ตัวนี้เราไม่เอานะครับ โอเค ตัวนี้เราจะใส่เป็น right vector นะครับ ตัวนี้แทนแล้วก็ใส่ไปที่ค่า แล้วก็อย่าลืมทั้งสองตัวนะครับ ค่า scalar ที่เป็นหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งที่เราใส่ไว้ใน input จะต้องใส่ไว้ด้วยนะครับ จะได้ทำงานร่วมกัน เรากลับเข้าไปที่ scene นะครับ ทีนี้แล้วเรากด play อันนี้เมาส์จะหันข้างแล้วผมก็สามารถใช้ W W A S W A S D ได้นะครับในการเคลื่อนที่แล้วก็เมาส์ก็จะโฟกัสไปที่จุด เพื่อทำ action input action ต่างๆ ในการต่อสู้ เราได้ใส่ฟังก์ชัน jump ไว้ใน Anim Montage ไปแล้วนะครับ ก็ทีนี้เราก็ยังแต่ยังเรายังไม่ได้ใส่ input mapping ไปที่ project setting คราวนี้เราไม่ได้ใช้ axis แล้วนะครับ เราจะใช้เป็น action mapping ตัวนี้นะครับ add ไปหนึ่งอันก็เป็น jump นะครับ ส่วนตัว action ตัวนี้เราก็เป็น space bar นะครับ ทีนี้เรากลับไปที่ player controller base player controller นะครับ เค จี controller นะครับ ตัวนี้นะครับเรามีใส่แบบ แต่คราวนี้เราโอเคเราไป call ฟังก์ชันมาก่อนนะครับ ก็คือ jump ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราสร้างไว้ อันนี้เราก็ copy control D มาก็ได้นะครับ controller point ตัวนี้ แต่ว่าตัว player controller เนี่ยจะไม่มีฟังก์ชัน jump นะครับ ฟังก์ชัน jump จะไปอยู่ใน character ดังนั้นเนี่ยเราต้อง cast to เพื่อไปเรียกฟังก์ชันมาใช้นะครับ cast to character นะครับ เมื่อ press ใน character เนี่ย as character เนี่ยจะมี jump function ให้เราใช้ เป็นฟังก์ชัน jump ลักษณะนี้นะครับ ในบางครั้งถ้าเพื่อนๆมา press แล้ว jump เลยใน controller จะไม่มีเพราะว่าฟังก์ชัน jump จะอยู่ใน character แล้วเรากลับไปที่ตัว level นะครับ แล้วกด play นะครับแล้วเราก็สามารถหมุนได้เดินหน้าถอยหลัง วิ่งไปแล้วก็ space bar ก็กระโดดได้ นี้เป็นการแก้ไขในบางครั้งนะครับ ถ้าบางครั้งเพื่อนๆกระโดดไปนะครับ แล้วมือกระเด้งสองทีคล้ายๆว่ามันจะมีแอนิเมชันสองตัวชนกันนะครับ ให้เราไปที่ Animation Blueprint นะครับ เอ พี Knight นะครับที่เราสร้างมาแล้วก็ไปดูที่ตัว Jump Mid นะครับ ตัวนี้เข้าไปข้างในเนี่ย ในบางครั้งตัว falling ตัวเนี้ย ถ้าเพื่อนๆเซตให้เป็น looping animation ไว้ตรงนี้นะครับ ในบางครั้งเนี่ยอาจจะมีบั๊กแล้วกดติดมือจะกระเด้งสองทีตอนกระโดดนะครับ ถ้าไม่ติ๊กไว้ก็จะไม่มีปัญหา ก็จะเป็นลักษณะที่โดดไปแล้วมือค่อยๆลูบลงตามปกติไม่มีการกระเด้งสองที แต่ถ้ามีก็คือเข้าไปแก้อย่างที่กล่าวนะครับ